เฮ้ ท่านผู้ชมทุกท่านรู้จักเกมก็อป Roblox กันไหมครับ แน่นอนว่าวันนี้ผมจะมาเล่นเกมก็อป Roblox กัน ไม่ใช่เกมอื่นหรอกที่ก็อป Roblox อ่ะ มันก็มีเกมที่ Roblox ก๊อปด้วย ไม่ว่าจะเป็น Free Fire อาร์ วี Minecraft ยันเดเละแล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมาย คลิปนี้ผมทำมาเพื่อคอนเทนต์ล้วนๆงดดราม่าเว้ย มาเริ่มที่เกมเกมแรกกันก่อนเลยดีกว่าครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นโอ้ เบคอนแล้วก็ตำรวจอ้วนโตนั่นเองนะครับ ว้าว ทุกคนต้องอึ้งแน่ๆเลยถ้าผมเข้าไปเล่นมา งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับทุกคน โหลดนานไหมวะ ไม่รู้ว่าโหลดนานไหมแต่ว่าไม่เป็นไรครับผมแบบผมเป็นคนจริงใจครับ อยากให้ทุกคนดูว่ามันโหลดยังไง โอ้สวัสดีครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับโอ้ อันนี้ก็จะเป็นเบคอนนะครับ โอ้ lag มากเลยนะครับ ไม่เป็นไรครับโอเค ตรงนี้ก็เรามาเช็คอะไรเลยดีกว่าโอ้ตูดเบคอน เออโอเคมา ผมว่าได้เวลากระโดดแล้ว เย่มา ซึ่งสิ่งที่เราควรระวังเนี่ยก็คือไอ้สีแดงๆนะครับ ถ้ากระโดดมันก็ไม่เหมือนกันด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะเหมือนท่าเต้นนั่นเองนะครับ โอเคมา แล้วเราต่อเลยดีกว่าครับทุกคน อ้าวชิบหายแล้วค้างครับ ทุกคนค้าง โอ้ดูเหมือนว่าจะมีโฆษณาด้วยนะครับท่านผู้ชม มาต่อที่เกมต่อไปกันเลยดีกว่าครับทุกคน ซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่นตำรวจพุงย้อยนั่นเองนะครับ ผมจะมาดูกันครับ ว่ามันจะพุงย้อยแค่ไหนอู้ ก็เหมือนปกติ โอ้เมื่อกี้มีกระรอกด้วยครับ ดูเหมือนว่าผมจะชอบกระรอกมากเลยนะโอ้ Skibidi Toilet ดับดับ yes yes บิดดีโดแล้วเปล่าครับเธอ อยากเป็นเศรษฐีสแกนใต้ ว่ะ ท่านผู้ชมผมเห็นสตีฟด้วยนะครับหรือว่าผมผมอยากเล่น Minecraft จริงๆเลยนะครับไม่ได้เล่นนานแล้วหลายปีแล้วครับ มาผมว่าผมมาเล่น obby Minecraft เลยดีกว่า obby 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 อ่ะทุกคนอย่าว่าผมเป็นบ้านะ ผมเป็นพวกปัญญาอ่อนครับผม ซึ่งรอบนี้ก็จะเป็นรอบสุดท้ายนะคะที่ผมจะเล่นนะครับผมจะมาเล่นปูโบโบซีซีซีโบ เฮ้ยด่านแก้วนะครับ ด่านกระจกแก้วนั่นเองนะครับตูมตูม ตูมอ่ะก็สำหรับวันนี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน ถ้าใครอยากให้ผมเล่นอะไรต่อเนี่ยงั้นคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ผมว่าผมอยากทำตามคนดูตามคำสั่งเลยนะครับ